To fail you.
I love you นะคะ
เอ้ย I love you นะคะ
โอ้
Again again.
I love you นะคะ
สับสับ อ๋อ
Love you too. น่ารักว่ะ
บอกแล้วว่าน่ารักโคตร friendly
มันทำอะไรของมันวะ
หน้าสั่น
โอ้ยกด subscribe ด้วย <laughs> Oh my god I love you baby.
เฮ้ย
Thanks for subscribe. I appreciate that too. เอามา sub เลยอ่ะเจ
เจเจสันโอ้ยไอเลขบัญชีเหรอ
ใช่เรียกบัญชีเป็นเจสันพี่
เฮ้ยเจอแบตเตอรี่
Hello? Hello?
เรียกทอมมี่แล้วครับ
เขาเจอแบตเขาเจอ แบต
God, help us! Jason's real! Please help us!
โอ้ my god
Help! Help!
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ
Please, someone!
รถโอ้รถอยู่นี้เลย
อยู่ตรงไหนกันวะ
เรียบร้อย ไม่น่ารอดว่ะผมอะ Help me
เออ
รถเต็ม
วันนี้รวยครับ ขอบคุณมาก
กับตันกูจุกนาน
กับตันกูผู้จูกัน
เฮ้ยมีคนโทรหาตำรวจพี่เดี๋ยว
เฮ้ยโทรหาตำรวจแจ็ค
โอ้ ยตายแล้ว โอ้โดนเด้าตายด้วย โอ้โอ้ย
ตายเหรอแจ็ค
โอ้ยเออโอ้โหโดนกระแทกเออเขาเรียกว่าเอาจน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ตายแล้ว
ตาย
ดวน
ตรงไปเลย
ใช่
ดวนดวน
ตรงไปเลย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 
โอ้แม่งเอ้
ไอ้อ้วนมันเฝ้ารถเลยวะ
ย
เป็นลุมตีมันก็ดูเร็วเกินไปนะ
แม่ง เนี่ยถ้าเป็นดบโดนิจูห้าเครื่องเนี่ย เพื่อนได้ของครบโอ้โห
ตายทำไมพี่ขับ อะไรจ๊ะ
ตรงไปเลยพี่ตรงไปเลย
สบายใจเฉิบ แม่งเอ้ย
เลี้ยวซ้ายออกทีทีครับ
ซ้าย เฮ้ย รถก็โห
โอ้โห หักซ้ายหักขวา
คืออะไรคือกู
ทำให้
คือกูตายแล้วภาพตัดมาที่เพื่อนกำลังโอ้โห
สวัสดีครับน้องข้าเจ้า โอ้ยอยู่
มาอีกรอบ comeback
มั่วอยู่น้องมั่วอยู่
ทำไมกูได้เป็นกูโทรเรียกตัวเองนะเนี่ยจริงๆกูเป็นคนที่โทรเรียกทอมมี่เองนะเนี่ย
Hello?
เรียกทอมมี่แล้วครับ
เขาเจอแบตเขาเจอ แบต
God, help us! Jason's real! Please help us!
แล้วกูมาเอง กูคนโทรเรียกเองแหละทอมมี่อ่ะ เย้ย
แจ็คชกที่มีกุญแจอะ
We're gonna do this, yo, Dino!
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย no
เจมีเจมีที่ว่างสำหรับกูไหมเจ
หมี
No
โอ้
No, just let me go!
เอ้ยมีมีดว่ะ
นี่ไงมาเลยปกป้อง สาว
Okay, okay, he's he's stunned. We should run.
Hey baby
I run, baby.
กินเร็ว
<laughs> Okay, run, baby too. <laughs> We are
หลบหลังผมไว้ยาหยีหลบหลังผมไว้ ผมมีปืนหลบหลังผมไว้
Jack.
เฮ้ย
You know, you're like,
เอาอะทอมมี่มา ว่ะ
are you the guardian of like planet Earth?
This can't be happening.
Oh my god, please. Captain Jack, are you here to help?
กับตันแจ็คอะไรวะแจ็ครู้ถึงมึงอะ I need your help เออพนักงานให้คุณช่วย
พี่เขาวิ่งไม่ได้ แล้ว
I love this. Oh!
I love you นะคะ
แจ็คแจ็คแจ็ค
No
Bye, baby.
เมียกู
Bye,
ไม่
ตาย
Captain.
I'm sorry.
ไปขี่รถเลยตอนเนี้ยขี่ได้ไหม แจ็คมึงไม่ยิงวะโอ้โหมึงซอมบี้ไม่หล่อเลยอะ
กูยิงแล้วมันไม่โดนเจ
โอ้โหยิงว่าวเลย พระเจ้า
เมียก็
ย่องไว้ก่อนย่องไว้ก่อน
ทำไมมันไม่โดนวะใกล้ขนาดนั้นอะ
แจ็คแจ็คแจ็ค
ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ TwitchTV นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับแล้วเจอกันคลิปหน้า